อันนี้ไม่แปลกอันนี้ไม่แปลก ไม่แปลกไม่แปลก
มั่นใจ
มั่นใจ มันมีไฟจริงๆเดี๋ยวรอบหน้าดู <laughs> อันนี้มีไฟแต่ว่ามีคน ไปเปล่าไอ้น้องบีบแต่ได้ปะเห็นทางลมเย็นยะเยือก <laughs> อะไร
เลยซิวๆจ้าโอ้ยโอ้โหพวกอะไรกูสั่นเลยโอ้โห
<laughs>
โอ้โหรีบไปรีบไปรีบไปโอ้ถนนนี้บอดีบอดีโอ้บอดี
น่ากลัวอย่างเงี้ยต้องเปิดเพลงเรียกบรรยากาศ
โอ้
มันมืดนะเปิดไฟได้ปะอ๋อเปิดไฟได้โอเค
อ้าว ทำไมคุณไม่มีหน้า
แล้วถ้าพี่เต้ย จะ
<laughs> ทำไมคุณไม่มีหน้า
ถามว่าถ้าพี่เต้ยไม่มีหน้านับว่าแปลกไหม
มันเป็น
เชื่อคนขับก็ได้
กิมมิคมันเป็นกิมมิคเลยทำให้หลอนๆใช่ไหม
ตี 5
หันหน้ามานี่ดิ ไม่ใช่
แล้วทำไมมันศูนย์ล่ะ โอเค
โอ้ย
ในหันหน้ามาดิ
โอ้ย เมื่อกี้ได้หันขวาไปเจอยาสวัสดีลูก
อ๋อเหรอเห็นแล้ว
ยายขึ้นได้ไหม
ทำวนเยอะๆจะได้ขึ้นสวรรค์
<laughs> โอ้ยายขึ้นได้ไหมยายขึ้นได้ไหม
มันวิ่งมาชนยายวิ่งมาชน
เปิดเพลงเปิดเพลง
ยายวิ่งมาชน เปิดเอาเปิดปิด ยายวิ่งชนยายวิ่งชนหันหลังไปดูยายไหมหนูดูยาย ยายกระโดดตกหลังคา
ขอขึ้นได้ไหมเด็กสมัยนี้ไม่มีน้ำใจเลย
เฮ้ยใครอะ
ชนไม่
อีกก็ชนใคร เนี่ยทางมันยาวอย่างนี้เลยเว้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ อันนี้ทั้งยาวทั้งอะไร
นี่
เฮ้ยเหี้ย เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เป็นไร
ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่า แสดงว่าไม่ใช่แค่ทางยาวต้องนั่งนับต้นกล้วยปะเนี่ย
อืม
อันนี้ปกติเฮ้ย
เอ้ย กูเลยปกติไอ้เหี้ย หันหลังที่หันหลัง
ลมเย็นพัดมา
ข้างขวามียายไหม
มามี
เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรอะหลาน
ไฟ เอ๊ะปกติหมดเลยอะครับ ตรงนั้นหรือเปล่า เอ๊ะยาวหรือเปล่านะ
ยังปกติไอ้เหี้ยมันไม่มีอะจริงเหรอเนี่ย วิดีโอวะ
ไฟเปิดปิดโอเค ไป ซ้ายซ้าย
มันจะมีไกลกว่านี้ไหมวัดอะไรเงี้ยด้านขวามีวัดอะ
มองไม่ถึงหรอกมั้ง
ฮะ
เฮ้ยอะไร เฮ้ย โอ
โอ้้ย ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โย
จ้าจ้าจ้า
โย
จ้า ลองลอง ใครขึ้นรถมาเปล่า นี่อุ้ยอุ้ย เขาปวดคอเหรอพี่เต้ จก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  ที่เราจะอย่างนี้เราควรวิ่งชนหรืออะไร
บู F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  ผลักมันออกผลัก ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเปิดไม่ติดอะไม่ต้องให้คนอื่นกดอะมันบางทีมันคิดว่ามันไม่จับ
โอเคขวา ออกขวาเลยไฟไม่ติดเมื่อกี้
แต่ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ได้ไหม ไม่เมา
ไอ้เหี้ยไม่มี
ไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหม ว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกัน